สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 นะคะ เช้านี้ก็ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มียำไข่ดาวใส่บาตร เช้านี้บรรดาสี่ขาสายบุญ ไม่ออกมาใส่บาตรด้วยเลยวันนี้ นู่นหลวงพ่อท่านมาแล้วนะคะ แม่นงก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้ได้พร ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ หลวงพ่อท่านเดินจะถึงแล้วจ้า ก็มีมา2ตัวมากับหลวงพ่อด้วยนะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุ้ย คนแถวนี้เวลาแม่นงถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดเขาจะมองแปลกๆ เพราะแถวนี้เขาไม่ค่อยทำกัน ดูที่ว่าพระมีกี่องค์ 4 จะมีพระ3รูปที่นำอาหารขึ้นไปฉันบนกุฏิ แต่หลวงพ่อฉันบนหอฉันแล้วให้พรญาติโยม ตอนเช้าแล้วก็ตอนเพลพระอีก3รูป ฉันบนกุฏิ ประจำ มาวัดสะสมบุญต้องติดตัวไปตลอด เพราะว่าบิณฑบาตกับหลวงพ่อทุกเช้า มาแล้วมาแล้วพี่มอมกับพี่ปุย เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ปุยไปแล้วล่ะปุย <laughs> พี่ปุ๋ย ตัวใหญ่กลัวเขา พระท่านเดินกลับวัดแล้วจ้า แล้วก็จะมีชาวบ้านรอใส่บาตรอีก 3-4 บ้าน ฟังเสียงนกกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่นงก็จะเข้าบ้านไปสวดมนต์ก่อน นู่นบนยอดโพ นกเยอะนะคะต้นโพต้นนี้ นกหลากหลายชนิด มีทั้งนกเอี้ยง นกกาเหว่านกกระแตแต้แวด นก โพระดกยังมีเลย แล้วก็นกกระปูด นกเขาก็มี ไปเข้าบ้านกันดีกว่า ลูกเป็ดลูกเป็ดแน่ๆเห็นเปล่าแม่นงให้ดูลูกเป็ดก่อน โตและโตไวมาก นี่เป็ดไทยเป็ดไทยบ้านแม่นงมี2ตัว บ้านนี้มีเป็ดหมาแมว เดี๋ยวดูที่ใครขึ้นบ้านโอ้ป้าตังป้าตัง ป้าตังกำลังจะขึ้นบ้าน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่งชื่อข้าวจี่ ป้าตังขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านแล้วป้าตัง อันน่าไอ้ดื้อขึ้นตาม ไอ้แฮกไอ้ฮอนนี่ถ้าเราอะ ไม่ต้องมาดิกหางให้เราอะลูก ดูที่ป้าตังขึ้นบ้านได้ยัง โอ้ยัง ไม่มีใครเปิดประตู ทุกทีจะเข้าช่องตรงนั้นอะเล็กๆกันอะ แต่ไอ้ข้าวจี่มันขวางไว้เข้าไม่ได้ ไอ้ดื้อขึ้นไม่ได้ โอ้ขึ้นได้ด้วยขึ้นได้ด้วยไม่กลัวไก่ด้วย ไอ้ไม่กลัวแมวด้วยไอ้เขา ดื้อ แม่นงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชม คลิปนี้คลิปใส่บาตรและก็บรรดาสัตว์เล็กน้อยใหญ่บ้านแม่นงจนจบนะคะ แม่นงสร้างช่องก็เพื่อเด็กๆนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะมีรายได้เพื่อเลี้ยงดูพวกเขา นั่นแน่โผล่หน้าแหลมมาคือใคร ข้าวปุ้นข้าวปุ้น โดดตุ๊บ ประจำ แมวบ้านนี้ชอบกระโดดขึ้นทางช่องนั้นแหละ บันไดมีไม่ขึ้น ข้าวปุ้น ปุ้น รู้จักชื่อลูกสาวมันนี่เร็ว ข้าวปุ้นเป็นแมวตัวเมีย นู่นข้าวจีกับข้าวตังก็แมวตัวเมียทั้งหมด ปุ้นเอ้ย อึ๊บ โอ้โห ไง อะไรลูก อะไร อะไร อันนี้เป็ดไทย อะไรลูกอะไร ไปไหน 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 ไปไปไป ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ดูที่ป้าตังเข้าบ้านมายัง เข้าไปแล้วป้าตัง จิ๊บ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  กุ๊ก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  เอาเอาเอาเขาอยากออกกล้อง ออกซะหน่อย แฮก แฮกเอ้ย อะไรลูก อะไร แม่ใหญ่ลงบ้านแล้วแม่ใหญ่ เตรียมตัวไปอาบน้ำ ไหนไหมเตรียมตัวอาบน้ำ อะไรลูกอะไร นี่เจ้าดื้อที่ชอบขึ้นบ้านประจำ จี เห็นไก่ขึ้นบ้านไหมลูกนะจีเอ้ย ขึ้นบ้านไปแล้วไปดูกัน จี ไก่ขึ้นบ้าน เห็นไหมลูกนะ เห็นบ้านเห็นไก่ขึ้นบ้านไหมลูกนะ โอ้โหป้าตัง ตังมาลูกมากินอาหารแล้วลูกตังมาลูกเร็วมาตังตัง เร็วๆไม่กินแล้ว อ้อนถอยเร็วๆลูกปิดประตูไม่ปิดประตูก็เร็วๆ เร็ว เร็วๆสิลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ โดยไม่ข้ามพี่ครู ขอบคุณมากๆจ้า